สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ เรามาต่อ Lab VLAN เป็นบทที่ 2 นะครับ ตอนที่ 2 โดยจะมีสวิตช์เพิ่มอีก 1 ตัว เราก็จะมีการ set trunk port เพิ่มนะครับ โอเค ต่อจาก lab ที่แล้ว เดี๋ยวเราเอาสวิตช์มาเพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ เพิ่ม 1 ตัว แล้วก็เดี๋ยวผมเอา PC เพิ่ม 2 ตัวพอนะครับ อยู่คนละ VLAN กัน โอเค แล้วก็ลากสาย อันนี้ผมเอาเป็น Gigabit ตอนต่อต่อนี้นะครับ ผมเอาเป็น2/0แล้วกัน ต่อกับ2/0นะครับ G 2/0นะ ก็สรุปคือเดี๋ยว Gigabit 2/0นี้เป็น trunk นะครับ ส่วนนี้เป็น trunk วาดภาพก่อน ตามนี้นะครับ ก็สั่งสตาร์ทคอยไว้เลย นะครับระหว่างรอบูตนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้อยู่ VLAN 20นะครับ ทางขวามือ VLAN 30นี่คือเราทำเพิ่มเป็นลำดับที่ 2ระหว่างคอยนะครับ VLAN 20 ต้องเป็นชุดเดียวกัน ผมให้ตัวนี้เป็น 1.100 กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาเป็น 1.200 เดี๋ยวนี้ทางปฏิบัติตอนแบ่ง VLAN เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยตัดต่อไปค่อยมาเปลี่ยน IP นะครับ โอเค พอแบ่ง VLAN แล้ว IP คนละ subnet กัน แต่แบบนี้ก็ทำต่อเนื่องไม่เป็นไร ให้เห็นครับว่าถึงแม้จะอยู่ในIP subnet เดียวกัน แต่อยู่คนละ VLAN จะติดต่อกันไม่ได้นะครับ สวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อด้วยรอบูตเสร็จหรือยัง นี่อยู่ขั้นตอนการบูตนะครับ บูตไม่เสร็จนะครับ อาจจะบูตนานหน่อย นี่ CPU 100% อยู่ รอบูตอยู่นะครับ ตอนบูตต้องใช้เวลาพอสมควร ทีนี้ ผมขอเซตตัวบนคอยก่อน นะครับ เราก็จะเช็คคล้ายๆกันนะ G 0 G 2/0นะครับจะเซตทั้ง เดี๋ยวขอปิด PC สักเครื่องหนึ่ง Stop นะครับ VLAN 20 Stop ตัวนี้กันนะ Stop PC สัก2เครื่อง โอเคครับ ตัวสวิตช์ตัวที่2บูตเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องช้านะครับ ให้ไปปรับตรงนี้นะครับ Edit Preference แล้วก็ตรงนี้นะครับ GNS3 VM นะครับ ไปปรับนี้นะ ผมปรับ CPU เป็น 4 นะครับ 4 เป็น 4 นะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าใครตรงนี้ปัญหา CPU 100% นะครับ ไปปรับนะครับเอามาต่อนะครับ ก็ตามที่เราทำกันไว้ เดี๋ยวผมจะเซต G2/0 เป็น trunk config เพิ่ม เดี๋ยวก่อน config เนี่ย show interface trunk นะครับ เดี๋ยวไม่ขึ้นนะครับผมก็ config interface G2/0 switch port trunk encapsulation เดี๋ยว standard นะครับ .1q นะ .1q แล้วก็ switch port mode trunk เซต2 command นะครับ โชว์ให้ โอเคครับ นี่นะครับสวิตช์อันนี้สวิตช์ตัว ซ้ายมือ สวิตช์ตัวใหม่ เซตเหมือนกัน switch port สวัสดีครับ interface G0 สวัสดีครับ G2/0 switch port trunk encapsulation .1q switch port mode trunk เซตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ exit ออกมา interface G0/0 switch port access VLAN 20 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อนะ แล้วก็ G0/1 switch port VLAN 30 โชว์ VLAN ให้ดูนะครับ โชว์ VLAN brief จะให้ดูว่าสวิตช์ตัวที่ 2 นะครับ 2 พอร์ตนี้นะครับ VLAN 20 VLAN 30 ถ้าไม่ตั้งชื่อมันจะชื่อ VLAN 20 VLAN 30 เลยนะครับ เราจะมาดูว่า trunk up หรือยังก็ด้วย command show interface trunk เหมือนเดิม show interface trunk ที่เราต้องการนะครับ trunk up นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ลำดับที่ 2 ให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้ show interface trunk อันนี้ที่เซตเพิ่มจากลำดับที่ 1 ก็คือ set trunk port แล้วก็ trunk ต้อง up นะครับ encap เป็น82 1 Q status up NT เป็น1แล้วก็การทดสอบก็PC 5 set IP ก่อน IP 192.168.1.100 mask 24 save นะครับ ลองดูนะครับ ต้อง ping ไป 1.2 ให้ได้ 192.168.1.1 ก็มาใน ping ข้าม trunk ได้เห็นไหมครับ นะ 1.2 ต้องได้นะครับ โอเคนะครับ แต่ 1.3 ไม่ได้ คนละ VLAN กัน ส่วนตัวนี้นะครับ PC 6 เบอร์ 1.200 1.200 mask 24 บิต save ด้วยนะครับ Ping นะครับ 192.168.1.4 ต้อง ping ได้โอเคนะครับ ผ่านทางได้จริงๆนะครับ จุด 4 กับจุด 3 ซึ่งอยู่ VLAN 30 ด้วยกันนะครับ จะ ping ได้ นะครับ สำเร็จนะครับ แต่ ping 1.2 ไม่ได้นะครับ 1.1 กับ 1.2 นี่ ping ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับสำเร็จนะครับ ผมกลับมาที่สวิตช์ตัวแรกกันนะ เราโชว์ MAC Address Table ให้ดูนิดนึงกัน นะครับ เราจะเห็นเลข VLAN ข้างหน้าด้วยนะครับ โอเค เห็นนะครับ หลักที่ 2 นะครับสำเร็จนะครับ ก็หลักที่ 2 มีการเพิ่ม VLAN เข้ามา สวัสดีครับ ที่ตัวสวิตช์ตัวใหม่ก็ set trunk port trunk port set ทั้งสองฝั่งนะครับ trunk port ได้เซตทั้งสองฝั่ง แล้วก็ add ตามนี้นะครับตัว VLAN 20 VLAN 30แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใคร CPU 100%ไปเพิ่ม CPU นะครับ ตรงนี้นิดนึง พอเราเพิ่มที่ตัว GNS 3เนี่ย ใน VMware จะเพิ่มด้วย ตรงนี้นะครับ เป็น 4 นะ ใน VMware จะเพิ่มอัตโนมัติให้นะครับ แต่มันจะมีการ reboot นิดนึง นะครับ setting ช้านิดนึงครับโอเคนะครับนี่นะครับ เห็นไหม processor เป็น4เหมือนกัน โอเคนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอบทต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ